안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Line Up นะครับของงานประกาศรางวัล Golden Disc Award นั่นเองนะครับที่จะจัดขึ้นที่ Bangkok ประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับเป็นครั้งที่ สามสิบเจ็ด แล้วของ Golden Disc Awards และในตอนนี้ทางงานประกาศรางวัล Golden Disc Award นั้นก็ได้ประกาศ Line Up อย่างเป็นทางการออกมาแล้วนะครับว่าจะมีศิลปินท่านไหนบ้างศิลปินวงไหนบ้างที่เข้าร่วมงานประกาศรางวัลครั้งนี้ที่ไทยแลนด์ประเทศของพวกเราทุกคนนั่นเองนะครับใครที่จะไปเนี่ยมารอฟังมารอดูได้เลยว่ามีศิลปินคนไหนวงไหนมากันบ้างนะครับแล้วก็คิดกันให้ดีๆว่าจะซื้อตั๋วกดจองตั๋วกันเลยทันทีหรือเปล่านะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับศิลปินแรกที่จะมานั้นก็คือ BE'O นั่นเองนะครับตามมาด้วย YOUNHA นะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยเพลงก็คือฮิตเพลงก็คือดังมากๆและก็ยังมีศิลปินเดี่ยวอีกหนึ่งคนนั่นก็คือ PSY นั่นเองนะครับเจ้าพ่อเพลงแดนซ์ที่มีเพลงดังไปทั่วโลกเลยตามมาด้วย BIG-Naughty นะครับ และก็มีศิลปินเดี่ยวอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นตัวแทนของวงบอยกรุ๊ประดับโลกเนี่ยมาร่วมงานที่ประเทศไทยนี้ด้วยนั่นก็คือ J-Hope นั่นเองนะครับทุกคน J-Hope เดินทางมาแล้วก็มาร่วมงาน Golden Disc Award ครั้งนี้ด้วยใครที่เป็นแฟนคลับของ บี ที เอส อยากไปเจอ J-Hope เนี่ยในตอนนี้จะต้องเตรียมตัวกันให้พร้อมแล้วนะครับเพราะว่า J-Hope มาประเทศไทยประเทศไทยมี member จาก บี ที เอส มาเยือนแล้วนะครับไปกันต่อเลยดีกว่านะครับมาดูกันดีกว่าว่าในส่วนของบอยกรุ๊ปแล้วก็เกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยจะมีศิลปินวงไหนกันบ้างที่มางานประกาศรางวัล Golden Disc Award ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยนี้นะครับวงแรกเลยนั่นก็คือ Treasure นั่นเองนะครับเด็กๆสมบัติมาอยู่ในประเทศไทยของเราแล้วนะครับจะเดินทางมาร่วมงานครั้งนี้ด้วยตามมาด้วย Stray Kids นะครับเด็กหลงก็มาเหมือนกันนะครับทุกคนไม่ได้หลงทางแต่ว่าจะมาทำให้ทุกคนที่ประเทศไทยนั้นหลงรักนั่นเองวงต่อไปนะครับก็คือ N ไก่เด็กๆ Enhypen นั่นเองนะครับ Enhypen ก็จะเข้าร่วมงานประกาศรางวัล Golden Disc Award ในครั้งนี้ด้วยนะครับทุกคนแฟนๆของ Enhypen ห้ามพลาดเลยอีกหนึ่งวงบอยกรุ๊ปสุดปังนะครับนั่นก็คือ Seventeen นั่นเองนะครับจะได้เข้าร่วมงานประกาศรางวัลครั้งที่ สามสิบเจ็ด ของ Golden Disc Award ที่ประเทศไทยเช่นเดียวกันบอยกรุ๊ปนะครับก็มีการประกาศออกมาแล้วว่าจะมี Treasure Enhypen Seventeen แล้วก็ Stray Kids นะครับที่จะเข้าร่วมงานครั้งนี้มาดูกันบ้างนะครับในฝั่งของ Girl Group ว่ามีวงไหนในเข้าร่วมงานครั้งนี้กันนะครับวงแรกเลยนั่นก็คือเด็กน้อยพลังนมผงที่ความปังเนี่ยไม่ธรรมดานะครับใน NewJeans นั่นเองเด็กๆ NewJeans นะครับเข้าร่วมงานประกาศรางวัลในครั้งนี้ด้วยใครที่เป็นแฟนคลับของ Girl Group รุ่นใหม่ไฟแรงอย่าง NewJeans นั้นจะต้องไปเจอให้ได้ในงานนี้เลยนะครับตามมาด้วยวงต่อไปนั่นก็คือ LESSERAFIM นั่นเองนะครับสาวๆ LESSERAFIM ของเราเดินทางมาที่ประเทศไทยมาร่วมคอนเสิร์ต Golden Disc Award ครั้งที่ สามสิบเจ็ด นี้ด้วยนะครับตามมาด้วย IVE นะครับเจ้าแม่เพลงปังคว้าแดซังมาแล้วหลากหลายเวที มารอดูงานประกาศรางวัลครั้งนี้กันนะครับว่าใน Golden Disc Award นั้น IVE จะสามารถคว้ารางวัลแดซังไหนไปได้บ้างหรือเปล่า และจะกวาดรางวัลไหนไปเพิ่มบ้างนะครับมาเป็นกำลังใจแล้วก็ไปเจอ IVE กันในงานครั้งนี้กันได้เลย แน่นอนนะครับว่าเป็นคอนเสิร์ตเปิดแบบนี้เนี่ยไม่แน่นะครับว่า After Like นั้นเนี่ยจะขนพลุมา แล้วก็มาจุดให้ประเทศไทยของเราสว่างวาบไปเลยนะครับกับ After Like จาก IVE นะครับอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปสุดปังที่มี member เป็นชาวไทยด้วยนะครับทุกคนที่จะเดินทางมาร่วมงานประกาศรางวัลครั้งนี้นั่นก็คือ G-IDLE นั่นเองนะครับ Idol ก็ได้มางานครั้งนี้ด้วยนะครับทุกคนใครที่เป็น Neverland ใครที่เป็นนวลไทยเนี่ยอย่าลืมไปส่งกำลังใจแล้วก็ไปเชียร์สาวๆ G-IDLE กันได้ที่งานประกาศรางวัลครั้งนี้กันเลยนะครับไปเจอมินนี่สาวไทยของเราที่ไปโด่งดังที่วงการ K-POP รวมไปถึงไปเจอกับสาวๆ Idol ทุกคนกันได้เลยนะครับบอกเลยว่าเวทีครั้งนี้ฮอตแล้วก็ร้อนเป็นไฟแน่นอนนะครับร้อนยิ่งกว่าอากาศประเทศไทยร้อนยิ่งกว่าอากาศกรุงเทพก็ความฮอตของสาวๆ Idol นั่นเองแฟนๆทุกคนนะครับนี่ก็คือทั้งหมดนะครับศิลปินที่จะเข้าร่วมงานประกาศรางวัล Golden Disc Award ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยในเร็วๆนี้กันนะครับจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด มกราคมของปี สองพันยี่สิบสาม ศิลปินที่เข้าร่วมงานนะครับก็จะมี PSY BIG-Naughty YOUNHA BE'O นะครับรวมไปถึงบอยกรุ๊ปและเกิร์ลกรุ๊ปอย่าง Treasure Enhypen Stray Kids Seventeen นะครับแล้วก็ตามมาด้วยเกิร์ลกรุ๊ปสุดปังในเจเนอเรชันที่ สี่ นะครับนำทีมมาด้วย G-IDLE IVE NewJeans และ LESSERAFIM นั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือศิลปินที่จะเข้าร่วมงานประกาศรางวัล Golden Disc Awards ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยในวันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ จัดขึ้นที่สนามราชมังกีฬาสถานที่ประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ ใครที่อยากไปใครที่ยังไม่ได้ซื้อตั๋วดู line up แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้าง อยากจองตั๋วกันเลยหรือเปล่ามาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือว่าใครเนี่ยที่มีตั๋วแล้วจองตั๋วไปเรียบร้อยแล้วได้ที่นั่งตรงไหนกันบ้างจะไปเชียร์ใครมาคอมเมนต์บอกกันได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอมก k-pop ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ อันยอง